ได
ผู้ใดมาไว้นี่เหรอ
เราไผอ่ะ
แม่นหยังล่ะบัดนี้
เราไผ
ของไผล่ะ
โอ้ย มือใดน้อสิรวยคือเขาวะคือจนแท้จกยางบ่พอได้ขายยางก็ถูก ขายงัวใช่บ่โอ้ยไปนอนเว้นกันวะ ลมเย็นๆจังสินอนเว้นตัวยังมีแห้ง
โอ้ย มื้อนี้ได้เหล้าเหลือ <laughs> บ่แม่นเหล้าเต็มเด้เหล้าเหลือจากงานงานบุญ <laughs> สามขวดเทโฮมกันโอ้ ได้เกือบเต็มขวดคักอยู่มื้อนี้เดี๋ยวสิเอาไปฝากต้อมกันนะ เพื่อมื้อนี้ได้มีการวงการบ้านนี่หยัง <laughs> ยังไง ต้อม
ไม่ยัง
หืม นอนสบายแท้เนาะมึงเนี่ย้
โอ สบายได้เถอะ
มีแนวฝาก
ไม่ยังนั่นน่ะ
นี่
ที่สร้างซื้อเรามาให้กินแท้
กูไปได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ไปงานบุญเมื่อเช้านี่เด้
ไม่ยังบ่นี่
เราเหลือ
เราเหลือ
เออเขาเหลือไว้สามขวดกินแล้วก็พากันลุกหนีย่างหนีเขาบอกกูก็เลย
หินใส่กันสามขวดเลยนะ
เออกูขึ้นฮอดมึง
โอ้ย เม่นน้ำลายเขาบ่
กูก็เลยเท กูเลยเทโฮมเดี๋ยว
โอ้ ยนึกว่าสิได้ซื้อ
เออมึงสิมาซื้ออหย่างเกือบขวดนึงมันมาแม่นถึกๆเออมีมาให้สิแตกก็สิแตกแล้วเว้าเอานั่นเอานี่มึงนี่นะ
เมาคือกันนะเนาะ มาใส่
เดี๋ยว
ไม่ยัง
จะฟ้าว
ไม่ยังเฮ็ดหยังอีก
ต้องมีข้อตกลงกันก่อนจังหน่อย
ตกลงหยัง
ตกลงว่าคันกูให้มึงกินขวดนี่นะ มือแรง
ไม่ยังไม่แรงเฮ็ดหยัง
มือแรง
หัวยังบ่แรงก็โลดรับตัวเนาะ
ว้าย
เขายังอีก ห้อยแห้งเท่ งัวสิตื่นไม่ได้
กินแล้วหลับบ่ต้องกิน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินเลย
สิแตกให้เปลืองของ
เฮ็ดหยังกินเลยเฮ็ดหยังให้มื่นตาเล่นดิ
กินแล้วเดี๋ยวกูให้กินกับมือแรงกันแลกกันตัว
แลกหยัง
กันบ้านจังหน่อย
กันบ้านเนี่ยกันบ้านลูกนั่นก็ได้
โอ้ปกปอบมึงเอ้ย ห่วย
กันบ้านผู้ใหญ่
มึงจะกินบ่
ผู้ใด
เออก็กันบ้านเฮามือแรงกันละ
เด็ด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 เลยบ่
เด็ดเด็ดเฮ้ย
โอ๊ย ส่งสิปวดขาได้ล่ะ
ฮะบ่เป็นหยัง
ได้ แม่นบ่
เออ
ให้กินอีหลี
ไม่ใช่ไปใส่บัตร
บ่เอาท่าได้แบบแบบแบบนี้จังซี่เลยบ่
เออ
เอาเนาะ
จังซี่
เราฟรีเนาะ
เออจัง
มันจะกันบ้านกันเบิ้น
เออ
สามดอกกูแล้วรุ่นนี้นะ
ต้องได้
อือ
ด่า
สามดอกกูแล้ว
มึงอย่าให้เปลืองของกูนะ
แถมอีกดอกเดียวเป็นสี่ดอกกูแล้วนี่
ได้มึงอย่าให้เปลืองของกูนะกินแล้วมันจะใส่งานบ่เป็นสิแตกแล้วก็รับนะมึง
อืม ใส่ซิมมึงดู โอ้ยแตกแล้วก็รับมือนั่นมือ
คันมึงสิแตกแล้วรับมึงต้องมึงมึงมึง
นี่ เอาเสีย ลองดูสักโบกดู
เอาเลยนะ
อืมบอกว่า ไล่ไหล โอ้นั่นคำแถววะ
เล่น ไป
นั่นคำแถววะ
เป็นยังไงอันดีๆด้า
โบกนี้เพื่อไม่นาง เมนบ่
มึงเออ
นี่คือนางจีนเลยบ่วิทยายุทธเลย
เออจะสั่นล่าเร็วๆมึงอะไรล่ะกินแล้วให้ได้การในงานนะ
เอาโน่นี่คือนางจีนเลยโอ้เสียบ
กินแล้วให้ได้การในงาน
โอ้เหล่าเหลือคือส่งกินเนาะขี่แขวได้นี่
โอ้ยกะสิแตกไปเถอะตั้มมันมันนี่
โอ้ยเนาะคำแหละสีสมๆปากว่ะโอ้ต้อมอยู่บ่เนาะ คือมีเสียง ยุยียุจีกันนี่หยังวะไปเบิ่งมันก่อนนะ
โอ้
โบกสอง โบกสอง
ให้อีก
ให้โบกสอง
กูใจดีเด้อต้อม
เราฟรีกูต้องให้ใจดีเนาะอยู่กี่ที่ยัง
ต่อให้กูซื้อให้กินกูก็ใจดีมื้อนี่
โบกสอง หนังจีนบ่พ่อหนัง
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ต้องนางกินนางจอกแล้วเฝ้า
ฝรั่ง หนังฝรั่ง
เฝ้ากินแล้วเลย
ก็ดีแต่ว่าเอาเราเรือมากูกินกูจิว่าตายกินก็เลย
ว้าย
จัดไปใช่ไหม
เออเฝ้ากินเอาเร็วๆเฝ้ายก เฝ้าเฝ้า
หืม
เฝ้าเฝ้าไปยินมาไป
เสื่องไว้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 
ไปเร็วๆเร็วๆเร็ว มึงนี่นะ
โอ้ยเนาะคุยหยังกันเนาะคือม่วนนัวหัวเบ้านัวหัวม่วนแท
โอ้ยถามมาแต่เรื่องงานมาหันนี่
้ ฮะ
กูแต่งตัวโก้เท่อยากไปเที่ยว
เจ้าที่ไปใส่พ่อใหญ่หนิง
อือเที่ยวเท่
เดี๋ยวเนาะว่างกันนี่แหล้วเนาะหาเลาะนี่แหล้ว
ที่ ว่าจะไปใช้เบ็ดติมือนี่
บ่ <coughs>
ใช่ฮะอ่ะ
โอ้ย
เอายางหาอย่างนี้
เออ
เหม็นเหรอ กินบะนั่นติ กินสองโบกมันก็ได้ ก็ดังดีบะนั่นดีปะ
มึงคือจะอาปากกว้างหลายตีล่ะ
อ้าวดิอ้าวบ่ได้น้ำลายสิย่อย
อย่าอาปากกว้างหลายตีล่ะ
ห่วยไอ้ เป็นไง
แม่เจ้ายางเลาะอย่างเดียวเนี่ยพ่อใหญ่อันนี้
อืม
นั่งนะแม่
ยางสำรวจเบื้องนี่แหละหลังคามันคืออันนี้แท้คือส่งสีหัวว่ะโอ้ย
แต่งตัวโก้เนาะ
ไปหยากเหียนมาแล้วนี่ฮะนะ
โอ้ยเหี้ยแล้วไอ้เนี่ยพอท่านได้เฮ็ดหาหยามาอยู่เนี่ย
โอ้ย
มึงอย่าเว้าให้หลายตีกินสิออก
บ่ได้ว่าแห้งเลย
ป้าสังกะสีกัน
ข่อยย่างไปทางสังกะสีเลยมันก็เห็นเรากูคักๆเที่ยงไงสังกะสี
โอ้ยคือสังกะสีนี่คืองามนี่แท้วะ โอ้ยมันเสื่องเรากูอีกแล้วนี่โอ้ยเนาะมันแม่แนวแล้วนี่มันเหล่าดินี่
เราสิเห็นเรากูแล้วเป็นอัน
เนี่ยมึง
เฮ้ยต้อม
บ่ได้อ้าย
สังกะสีขอไปใส่งานซะ
เจ้าอย่าไปมุงหยัง
มุงเถียง
มุงเถียง
ยัง
เถียงน้าหน่อย
อยากได้ติจักแผ่น อยากได้แผ่นไหน ไปให้เบิ่ง
นี่แหละเมื่อ
ใส่ไปเบิ่งสิล่ะ
อันไหนเป็น
เอาแผ่นไหนล่ะ
นี่แหละนะแผ่นนี้เลยนะ
เจ้าเดี๋ยวจะแพ้
แผ่นนี่
เออ
ให้เราจากแผ่น แผ่นเดียวพอบ่
เจ้าใส่งานจากแพ้
โอ้ยมาพอแล้วแผ่นเดียวเนาะเออ
บ่พอติ
เจ้าใส่งานจากแพ้
เออสามสี่แผ่นหมดแล้ว
สามสี่แผ่น
เออ
แผ่นนี้บ่
เออแผ่นนี้ก็สวยอยู่
กับแผ่นได้อีก
แผ่นนี้ก็สวยอยู่นี่
หึ
หึ ฮะมันยังล่ะนี่
หึมันยังสักสีติกี่เมียงติ
บ่แล้วนี่เนี่ย
ได
ผู้ใดมาไว้นี่เหรอ
ห้วย เราไผอ่ะ
แม่นหยังล่ะบัดนี้
เราไผ
ของไผล่ะ
เราผู้ใดต้ม
ของไผวะห้วยฮะ
ของมึงติ
โตแล้ว
มึงเสียงเรากูติฮะ
เรากูเห็นวะ เราไผไอ้
ฮะ
จักจักกันนี่โอ้
มึงเสียงเรากูติมึงเสียง
บ่บ่บ่
ย
กินติ
ได้เสื่องบ่ได้เสื่องไผสิไปเสื่องเราเจ้า
เอ้า เราไผสนะ
เราไผไอ้
ห่วยบ่มีของไผบ่
บ่แล้วบ่ฮู้บ่เห็นเราไผอ่ะ
บ่แม่นของมึง
ห้อย
ของแท้บ่
ของแท้ตัวเนี่ย
ข่อยบ่ข่อยบ่ได้ซื้อข่อยบ่ได้ลักเงินเจ้าซื้อได้ล่ะ
แม่นบ่บ่แม่นมึงลักเงินกูไปซื้อบ่มึงแน่ใจนะ
บ่ได้ลัก
ว่าสิว่าเอาสังกะสีซื้อได้นี่มันได้ของแถมอีกนี่นี่มันมีเจ้าของซ้ำบาทนี่
ไม่ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เฮ็ดอันไหน
ตาย
เราบ่มีเจ้าของนะเอากลับเลยสันเอาสังกะสีมันได้นี่กับเนี่ยเท่านั้นแหละ
ถ้าถ้า
บ่เอาจังซี่นี่
เอาจะเอาทำสังกะสีก็เอา มีมันของแถมตัวเนี่ย
บ่เฮ้ย
ปลูกตัวเนี่ย
เจ้าบ่ย่านเขาใส่ยาบ่ฮะ
บ่ใส่แล้วดังป้องเปิดดังป้องปันนี่โอ้ดวงดีว่ะ ก็มีเจ้าของอีกต่างหาก
เออเนาะ
สมน้ำหน้าสูเนี่ยแม่ ซ่อนกูดีคักแท้ กูได้ ไปแก้ตัวบาทนี่
เราไปแล้ว
สั่นละมึงอ่ะ
เอ้าเนาะไปสิไปฮู้ไปเห็นเนาะ
บ่ต้องเฮ็ดการบ้านมื้อนี่ แค่รักษาเหล้าขวดเดียวมึงก็รักษาบ่ได้
เอ้า
เศร้ากูเบิดอารมณ์แล้ว โอ๊ต
มีหยังวะ โอ้เราก็บ่ได้กินพ่อใหญ่หนิงเอาไปซ้ำ การบ้านก็บ่ได้เฮ็ด กูอุตส่าห์ซ้อมแอวไว้โอ้ สองโบกสองดอก อดจ้อยโอ้ยหามโอ้ยตายตายตายพ่อใหญ่หนิงนี่ไหม